สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ วิธีการเปิดเสียงเตือนนะครับ ของเกจ LUFI XF เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ ว่าเราจะเปิดเสียงเตือนได้อย่างไรนะครับ เพราะเกจมาจากโรงงานนะครับ จะถูกปิดเสียงเตือนไว้นะครับ เมื่อค่าเตือนต่างๆถึงเนี่ยก็คือจะไม่มีเสียงเตือนนะครับ เราต้องการให้เกจเตือนจะทำอย่างไร มาดูคลิปนี้กันครับ ให้เรากดปุ่มกลางนะครับหนึ่งครั้งนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วนะครับเลือกการตั้งค่าระบบตัวนี้เลยนะครับ กดปุ่มกลางอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้หน้าเมนูแบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มล่างสุดของตัวเกจนะครับ เพื่อเลื่อนแถบลงมานะครับ หาคำว่านะครับ เสียงเตือนเนี่ยนะครับ ภาษาไทยใช้งานง่าย เสียงเตือนแล้วกดปุ่มกลางเข้าไปครับ จะได้หัวข้อเมนูแบบนี้นะครับ เสียงเตือนนะครับ อันแรกนะครับบรรทัดแรกให้เรากดปุ่มกลางนะครับ จะได้แถบสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มบนนะครับ เพื่อเปิดนะครับ เสียงเตือนปุ๊บอันนี้โหมดที่ 1 คือเสียงที่ 1 นะครับ เสียงที่ 2 ดังแบบนี้ครับ เสียงที่ 3 แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นปิดนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ เราชอบโหมดไหนสมมติผมเลือกเป็นโหมด1นะครับ ก็กดปุ่มกลางแช่เพื่อเซฟเขานะครับ หลังจากนั้นมาดูเสียงเตือนดังขึ้นเสมอ ตรงนี้ให้มันปิดอยู่นะครับ ให้เรากดปุ่มกลางนะครับ ให้เป็นสีเหลืองแบบนี้แล้วกดเปิด กดปุ่มบนเปิดนะครับ แล้วกดปุ่มกลางแช่ไว้ครับ เพื่อเซฟเขาเหมือนกัน เตือนเปลี่ยนวัดรอบปิดอยู่นะครับ ก็ให้กดปุ่มกลางหนึ่งครั้งนะครับ จะได้แถบสีเหลืองให้กดปุ่มบนเพื่อเปิดนะครับ แล้วกดปุ่มกลางแช่ครับ เพื่อเซฟเขานะครับ เตือนเปลี่ยนเกียร์นี่คงไม่ต้องนะครับ อีกอันนึงคือเตือนความเร็วนะครับ ปิดอยู่นะครับ ให้เรากดเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วกดปุ่มบนเพื่อเปิดนะครับ แล้วก็กดปุ่มกลางแช่นะครับ เพื่อเซฟเขา หลังจากเปิดตรงนี้หมดแล้วนะครับ ทำตามคลิปตรงนี้แล้วก็ให้กดปุ่มกลางแช่อีกทีหนึ่งเพื่อถอยออกจากเมนู กดปุ่มกลางแช่นะครับ เพื่อถอยอีกครั้งหนึ่งกดปุ่มกลางแช่เพื่อถอยออกจากเมนูอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ ก็จะได้เสียงเตือนแล้วนะครับ ดูนะครับ เมื่อถึงหนึ่งนะครับ เกจก็จะมีเสียงเตือน แบบนี้แล้วนะครับ ลองทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ